ของหาวก็ถือว่าควาสำเร็จเป็นที่เหี่ยมห้อยแล้วแผ่นยอของหาเอามาจุกน้ำก่อนมาเล้อทุกคนมาเล้อกินน้ำกันเด้ออืมแซ่บอืม สบายดีพี่น้องเอฟซีทางฝั่งลาวและกับฝั่งไทยเบิร์ตสุูุสุกคนน้มือนีกลับมาพบพอกับโอนคือเก้าถ้าเหตุน,นาโอนกับโมตองแปกเจอเนาะว่ามือนีโอนจะพาทุกคนมาเอ็ดพี่เลยน,นอกจากการกินแล้วคือจะบ่แม่นเรื่องอันเลอแล้วเนาะทุกคน <c oughs> มือนีโอนจะพาทุกคนเนาะมาเฮ็ดเมนูลดความอ้วนและก็เพิ่มความอ้วนนั่นเองเอาเดอคือว่าเป็นแนวนี้ <c oughs> นี่โอชิพาทุกคนวาเฮ็ดเมนูพัญโยและเมนูที่ว่าลดความอ,อ้วนแล้วก็เพิ่มความอ,อ้วนนั้นเดีย๋ยวว่าส่วนประกอบของเฮา๊อจะใส่หมูลงไปมันกระเจี๊ยดให้เฮาอ้วนคือส่วนประกอบที่ว่าเฮดให้เฮาลดความอ,อ้วนนั่นก็คือเน่พืชผักนี่เด้เอทุกคนเนาะอ่าแล้ววันนี้ส่วนประกอบก็จะมีนี่เลยอันนี้จะเป็นผักหนังเลิศดเนาะแล้วก็หอมป้อมแล้วก็บใบหัวหอมแล้วก็จะมีปีกล้วยแล้วก็มีข้าวโจนแล้วก็จะมี พักกันกรรเนาะไทยบ้านอันอนจะเอินว่าพักการกรรเนาะอันนี้แต่ว่าทางอันออ่นเพื่อนเอินว่าเนอเลยเขาก็นยังบู๊เนาะเพราะว่าเอินบวกคือกันแล้วอันนี้ก็จะเป็นเ็ดหูนูบโบม,มันจะเอามาเซอร์ดิบเนาะทุกคนอันนี้อ้นอย่างบทันได้คว้าเครื่องซ้ำแล้วจากน้อยอ้นจะพาทุกคนไปเบิ้งว่าอ้วนจะให้ส่วนประกอบมาพันนันยอน่อนีแนวเดินเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็นแผ่นย่อที่ว่า อ้นซื้อมาอนจะเลือกเอาผ่นยอแบบนี้เนาะแต่ว่าทุกคนมักแบบเดิมก็เลือกได้ตามเจออยู่ตามตลาดว่ะเลือกซื้อได้ตามเจอเนาะทุกคนเนาะมักแบบเดิมก็ซื้อแบบนั้นมาลดและที่สําคัญก็คือต้องมีถ้วยอันนี้เนาะถ้วยอันนี้อามซเซอร์เลยโ่แม่นว่าอามซเซอร์กินอันนี้อามซเซอร์น้ำเนาะจุแบเพนยอของเฮาออยแล้วบันนี้เฮาับไปเบิ่งกันเลยสำหรับเนื้อหมูเนาะอนก็ได้ซับว้แล้วเนาะทุกคนบันนี้เราจะมาซอย เฮ็ดห kind of ูดูกันก่อนเฮ็ดกับบู่ของเฮากะชื่อว่าซอยเป็นที่อย่เพราะว่าทุกคนบันท้เฮากระจมาซอยเอากระเทียม ประมาณสสงกีบเนาะเพื่อว่าเห็ดให้ยันเวลาคั่วเครื่องมันจะได้รสชาติแซ่บละก็หอมขึ้นอีกนะหลังจากซอยได้แบบนี้แล้วาวก็จะมา าเครื่องกันเลยแเนือมเ้เิมแล้วก็ใส่ชรส แล้วก็ใส่ผิกไทยใส่ให้มันหมอมพิ้นนี่นะทุกคนเครื่องประกอบของเฮาถือว่าครัวสํเเ็็เป็นที่เหี่ยมห้อยแล้วบัดน,นี้เฮาก็จะมาลงมือพันกันเลย นี่เนาะแผน่นย่อของเราเอามาจุบน้ำก่อนจุบน้ำให้มันอ่อนก่อนนะทุกคนจุบน้ำให้มันอ่อนก่อนทำอีทเา,ก,าก็จะเอาใบาอีเลิศของเฮามาใส่ ใ,กกใส่ใบอลเลิศก่อนแล้วก็ใส่ใบหอมใส่ใบหอมแล้วก็หอมฟ้อมแล้วก็ใส่หอมกานกำแล้วก็ใส่ปีกกล้วยน้อยหนึ่งแล้วก็ข้าวปุ้น ล้วก็เอาเครื่องประกอบที่เอารั้วมาลงใส่สน,นี่นอะทุกคนพันย่อของอ้อนกะถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่ยบบหอยแล้วนี่ปู่พ่อแม่ตัวเลยกกเป็นตาเซบเอาแท้ว่าตุยอุยลุยไอไลน์คือคนผันเลย <c oughs> นี่เอามาซีมคำแรกแคกหมานำกันก็เนาะว่ามันจี แซ่บหรือบอดแซ่บเนาะอาลองซีมกันสุดหน่อยเลยอนได้ยกโบ้แล้วถือว่าแซ่บสุดเนาะเอาเอื้ึ่งมาเด้อทุกคนมาเด้อกกินนำกันเด้อ,อ,อแซ่บ อันนี้เฮ็ดเองแล้วก็กินเองเนาะแจบจนเราบลอจอนซํำเงื้อผลหลังจากซีพผ่านไปห้านาที จะเหลือประมาณนี่แหละเนาะเอาวอสเซปไปเลยเนะ <laughs> า,าเนเเนะเอาเอาอีกคำนึงซะคำสุดท้ายซีมอีกคำสุดท้ายเนาะอือซีมคำสุดท้ายเหลือจองอันจองให้ตัวนก จิมไปซิมมากกันเลยว่าเหลือแต่ะองอ่นลืมจ้องให้ตัวนกเลย <c oughs> อันนี้บว <c oughs> ์แมนซีแล้วเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้เนาะก่อนก็นจะเอาไว้ซสำนี้ก่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้แต่ก่อนจะจากไปก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กับช่องสาวจังหวางเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งเจอกับพวกเขาสองคนเนาะเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาเด้อทุกคนสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย